พระเจ้าข้าโปรดพรมข้าเจ้าด้วยน้ำนี้ แล้วชีวี ข้าเจ้าจะบริสุทธิ์ ถ้าคิดถึงเมื่อครารับสิ้นแล้วนั้น พลันชีวาหันมาพึ่งบารมี
พี่น้องที่รัก โมเสสรู้ว่าวาระสุดท้ายได้มาถึง เมื่อเขามีอายุหนึ่งร้อยยี่สิบปีแล้ว เขารู้ตัวว่าตนนั้นไม่สามารถเป็นผู้นำของชาวอิสราเอลได้อีกต่อไป และที่สำคัญคือพระเจ้าทรงกำหนดไว้เช่นนี้ แต่โมเสสบอกประชาชนว่าไม่ต้องกลัว เพราะพระเจ้าจะทรงอยู่ด้วยและจะทำลายศัตรูตามที่ได้เคยเห็นมา โมเสสถ่ายทอดหน้าที่นี้ให้กับโยชูวา และให้กำลังใจแก่เขา โมเสสยังได้ถ่ายทอดข้อความของพระเจ้าไปยังประชาชนว่า จงเข้มแข็งและกล้าหาญเถิด อย่ากลัวเลย อย่าครั่นคร้ามเขาเลย พระเจ้าไม่ทรงทอดทิ้งผู้คนของพระองค์แน่นอน นี่คือสิ่งที่พระเจ้าบอกประชากรของพระองค์ ผ่านผู้รับใช้ของพระองค์ เพื่อให้พวกเขาวางใจและเชื่อฟังพระองค์ ผู้ติดตามพระองค์จะได้รับชัยชนะ แม้จะต้องเผชิญกับอุปสรรคมากมาย ผ่านการนำของโยชูวา ที่อยู่ต่อหน้าชาวอิสราเอลในเวลานั้น โมเสสยังสั่งให้พวกเขาเข้มแข็งและกล้าหาญ เพราะโยชูวาจะเป็นผู้นำพวกเขาเข้าไปในแผ่นดินที่พระเจ้าทรงสัญญาไว้ คริสตชนต้องเห็นถึงสิ่งที่พระเจ้าทรงกระทำต่อผู้ที่พระองค์ทรงเลือกสรร เราต้องมีความเชื่อมั่นคง แม้อยู่ในสถานการณ์ที่อาจจะทำให้เกิดความลังเล คริสตชนต้องวางใจเหมือนที่พระวาจาบอกว่า อย่ากลัวและอย่าท้อแท้เลย วันนี้ให้เราภาวนาว่า โปรดประทานพระหฤทัยแห่งความเชื่อ เพื่อให้เราก้าวหน้าไปในความสัมพันธ์กับพระองค์ยิ่งขึ้นทุกวัน
โปรดพรมข้าเจ้าด้วยน้ำนี้ และชีวิตข้าเจ้าจะบริสุทธิ์ หากคิดถึง เมื่อครารับสิ่งแล้วนั้น พลันชีวา หันมาพึ่งบารมี
ข้าแต่พระเจ้าความรักของพระองค์มั่นคงดำรงนิรันดร์ โปรดชำระข้าพเจ้าให้บริสุทธิ์ จากบาปของข้าเถิด